รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สนับสนุนโดย บีจอย แฟลกซีดออยล์ ลูติเบอร์รี่
สวัสดีค่ะผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ สัปดาห์นี้ว้าวมากๆเพราะจ้าจ๋าอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ และด้านหลังของจ้าจ๋าโอ้โห ตื่นตาตื่นใจสุดๆ นี่คือ HSBC Rain Vortex ค่ะ เป็นน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลก แม่เจ้า ที่นี่นะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นจุดเช็คอินที่ คนทั่วโลกต่างเดินทางมาแล้วพร้อมจะมาแบบสัมผัสบรรยากาศของตรงนี้แล้วนะคะ ที่นี่ยังเชื่อกันว่าเป็นจุดที่เป็นพลังแหล่งรวมพลังของฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งค่ะ จะดีขนาดไหนต้องรอให้อาจารย์ออสมาบอกกันนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้วันนี้เดี๋ยวนี้แน่นอนว่าโอ้โห เราอยู่ที่สิงคโปร์ทั้งทีนะคะ จะสนุกและได้ความรู้ขนาดไหน ออกเดินทางพร้อมกับเจ้าจ๋าเลยค่ะ Welcome to Chinatown ค่ะ ตอนนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็มาอยู่ในย่านที่เป็นย่านฮอตฮิตมากๆเลยนะคะที่สิงคโปร์ค่ะ ก็คือ Chinatown นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่า lost in Chinatown เลยล่ะค่ะ เพราะว่าร้านค้าเยอะมาก อุ๊ย นี่ไงชุดกี่เพ้า เอาล่ะ ภารกิจต่อไปของเจ้าจ๋าเองก็คือการไปที่วัดเขี้ยวแก้วค่ะ ซึ่ง เราจะต้องมามูมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งวัดเขี้ยวแก้วเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ดังแล้วก็สวยมากๆแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ ตอนนี้เจ้าจ๋าอยู่ตรงใจกลางไชน่าทาวน์คอมเพล็กซ์ละก็มีซอกซอยเยอะมาก ตรงนี้ก็มีคนเยอะมากเลย แล้วก็เวลาที่เด็กเลิกเรียนแล้วด้วย แต่ด้านหน้าของเจ้าจ๋า ก็คือสิ่งที่จ๋ากำลังตามหา ตามหายังไงไปเจอด้านหลังแห่แด่ นี่ค่ะ นี่คือวัดเขี้ยวแก้วที่จ๋าบอกใกล้มากคุณผู้ชม เพราะว่าที่จ๋ายืนอยู่นี่ก็คือใจกลางไชน่าทาวน์นะคะไปเราไปกันเดี๋ยวตรงนี้เป็นด้านหลัง เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปทางด้านหน้าสวยๆดีกว่าค่ะไป โอ้โห เป็นสถาปัตยกรรมที่มีส่วนผสมของความเป็นทิเบต อยู่มากพอสมควรเลยนะคะ อย่างจากเคยไปทิเบตอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะของวัดของสีเนี่ยคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะ สวยมากค่ะ ไปค่ะ ก็ต้องจุดธูปตรงนี้ก่อนด้านหน้า นี่ถึงที่อาจารย์บอกว่าตรงเนี้ยเข้ามาในเขตบ้านต้องมีแสงสว่าง มารับพลังก่อนค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม Garden by the Bay ตรงนี้นะคะก็คือ Golden Garden ค่ะ โอ้โห เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ รูปทรงแปลกตาอย่างนี้เราจะเห็นได้ตามภาพยนตร์ต่างๆ หลายเรื่องเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้ตอนนี้จ๊ะจ๋าก็ยืนอยู่ที่สถานที่จริงๆ My God ไม่น่าเชื่อเลยว่าของจริงจะสวยงามอลังการขนาดนี้นะคะ กลางคืนเขาจะมีการแสดงแสงสีเสียงต้นไม้เรียกว่า Garden Rhapsody ด้วย อยากให้คุณผู้ชมได้ดูมากๆเลยว่ามันเจ๋งขนาดไหน และข้างหลังจ้าจ๋านี้ก็คือโรงแรม Marina Bay Sands ค่ะ คือโรงแรมที่ทันสมัยที่สุดของสิงคโปร์ณปัจจุบันนี้ค่ะ อยากจะนอนพักจังเลย อยากจะดูข้างในมันเป็นยังไง ว้าว คุณผู้ชมเอางี้ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจก่อน ว่าข้างในเนี้ยของจริงณวันนี้เวลานี้ตุลาคม พศ 2566 มีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ วู้ฮู้
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ใช่คนไทยปะครับ
อุ๊ยอุ๊ย
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นไง
โอ๊ย อาจารย์
เรานัดกันมาเจอกันวันนี้นะครับเอาเป็น
อาจารย์เห็นจ๋าได้ไงอะอุตส่าห์พรางตัวเนี่ย
ก็เห็นมีใครเหมือนน่าจะเป็นคนไทยแหละด้อมๆมองๆมาเดินแอบถ่ายอะไรอยู่ตรงนี้
แต่งตัวจีนขนาดนี้เป็นคนไทยได้ไง
นะครับ ใช
นี่ตก่ใจมากแล้วว่าเอ๊ะโดนจีบปะเนี่ย
นะเป็นยังไง
โอ๊ยดีใจมาก อาจารย์เมื่อคืนนอนสบายมาก
นะหลังจากที่แบบได้มาแล้วลิ้มรสกับเขาเรียกว่าเป็นประเทศประเทศหนึ่งเลยที่มีฮวงจุ้ยที่ดีมากๆอือฮึ
โรงแรมที่อาจารย์จองให้อ่ะ เนี่ยสิ จ้าจ๋าเคยมาที่เนี่ยเมื่อ 20 ปีก่อนอาจารย์แต่ไม่คิดว่าทุกวันนี้จะเจ๋งขนาดนี้แล้วก็ไปในตามจุดที่อาจารย์บอกทุกจุดเลย
ใช่ไหม อ่า
แต่รออาจารย์มาเพื่อจะมาเล่าให้ฟังว่า อะไรเป็นยังไงบ้าง
จุดนี้นะครับเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าปากอ่าวเขาเรียกว่าตรงนี้คืออ่าวมารีนา
ค่ะตรงนี้เลยนะ ค่ะ อ๋อ
นะอ่าวมารีนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หรือชัยภูมิศาสตร์ของเขาที่รวมของธุรกิจเนี่ยจะอยู่ในแหล่งนี้
แล้วเมื่อคืนที่อาจารย์ให้จ๋าไปนอนที่ มารีนาเบย์แซนส์ตรงเนี้ย
ใช่
คือเป็นโรงแรมที่ ดังมากอาจารย์จะไปดูในรีวิวนะคือ search ชื่อมาเป็นโรงแรมที่ดังที่สุดใหม่ที่สุดและสวยที่สุดณวันนี้
อืม อืม อ่ะใช่ครับ
อ๋อ
คือเราจะเห็นว่าในกลุ่มของ โรงแรมที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เขาก็จะเอาวิวของอ่าวมารีนาตรงนี้
คือตรงนี้เลย
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นใจความสำคัญเลยของที่นี่เราจะเห็นว่าเนี่ยในบริเวณปากอ่าวเนี่ยเราจะมีสิงโตถือว่าเป็นจุดของคนมาเป็นแลนด์มาร์คมาถ่ายรูปกัน
ค่ะ ที่เป็น Merlion เนี่ยเหรอ
ใช่นะครับ
mermaid ผสม lion เป็น Merlion เป็นสิงโตผสมเงือก
ใช่ ใช่ครับนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์เลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่มันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจเราจะเห็นว่ากลุ่มของ แบงค์เราจะเห็นไหมว่าแบงค์ทุกแบงค์เนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่
นะ
ทำไมต้องอยู่จุดนี้อาจารย์เพราะจุดนี้จ๋า จุดฮวงจุ้ยตรงนี้คือดียังไงคะ
เพราะจุดนี้เห็นไหมทุกตึกเลยที่เราเห็นน่ะ อยู่ที่หน้าปากอ่าวมารีนาและจะเห็นไหมว่าตึกของแบงค์ทุกตึกใช้กระจกเงาทุกตึกเลย เห็นไหม
โอ้จริง
ใช้กระจกเงาทุกตึกเลย
เหมือนฮ่องกงเลยอ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไงเราจะเห็นแบงค์หนึ่งในประเทศไทยก็จะมีอีกแบงค์หนึ่งที่อยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ก็จะเป็นกระจกเหมือนกันหมด
ค่ะ
เพราะอะไรความหมายของทำไมแบงค์เนี่ยคือสถาบันการเงินเนี่ยเขาต้องการเอาความสำเร็จหรือเอาน้ำเนี่ยดูดเข้าหาตัวเขา
ค่ะ แต่กระจกมันสะท้อนหรือเปล่าอาจารย์
ดูดดิดูดเข้ามาด้วยเข้าใจไหมมีอำนาจในการทั้งดูดและสะท้อน
อ๋อ ค่ะ
เคยดูหนังไทยนะหนังไทยโบราณเนี่ยที่มีกระจกบานหนึ่งที่จะมีคนเดินทะลุกระจกได้แล้วก็สะท้อนกระจกได้
เอออ๋อ ทวิภพ
นั่นแหละเข้าใจไหมเพราะว่ามันมีทั้งอำนาจในการทั้งดูดและสะท้อน
อ๋อ
เข้าใจไหมสิ่งไม่ดีจะสะท้อนออก
สิ่งดีๆ
สิ่งดีจะดูดเข้ามาเห็นไหมไม่แปลกใจเลยเห็นไหมว่าทำไมแบงค์ทุกแบงค์มาตั้งอยู่ตรงชัยภูมิศาสตร์ตรงนี้
แล้วเขาหันหน้าไปทางไหนอะอาจารย์
เนี่ยเขาเอาคือเขาจะหันทางไหนก็ตามกระจกตัวนี้จะเป็นตัวดูด
อ๋อ
น้ำเข้าหาเขา
โอ้โหงั้นนี่จุดที่จ๋ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือจุดที่ ฮวงจุ้ยดีที่สุด
เขาบอกว่า ใครอยากได้ความสำเร็จอยากได้โชคลาภนะในปีนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
ที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยจะมีจุดที่บอกว่ารับพลังของฮวงจุ้ยได้มากที่สุดก็คือจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ นะ ครับ
Oh my god
จะรับพลังของทั้งหมดเลยวิ่งเข้าหา ที่นี่เห็นไหม
ค่ะ
ที่นี่เลยกลายเป็นที่ที่ทุกคนน่ะต้องมา
อ
เห็นไหมต้องมา
ืมแล้ว
นี่แหละคือจุดแรกที่เราอยากจะให้ หลายๆคนนะครับรับรู้ว่าการมาประเทศสิงคโปร์จุดแรกที่ต้องมาไม่ได้บอกว่าให้มาถ่ายเมอร์ไลออนแต่บอกว่าจุดนี้เขาทำยืดออกมาเนี่ยคือจุดที่รับพลังของฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด
ฮะ นั่นน่ะสิเราไม่ใช่แค่เรื่องของฮวงจุ้ยนะอาจารย์คือเรื่องฮวงจุ้ยก็เรื่องหนึ่งแต่จุดตรงเนี้ยถ่ายรูปสวยมากเพราะว่าเห็น
อือฮึ
แบบ attraction ของสิงคโปร์เนี่ยหมดเลยค่ะนี่คือนี่ไง Flyer เหมือนลอนดอนอายอ่ะนี่แล้วนี่ก็เป็นโรงแรมนี่ก็เป็นธนาคารแล้วตรงเนี้ยคือลม
ใช่
พลังดีมาก
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าที่นี่เขาสร้างเนี่ยเราจะเห็นว่าตึกแต่ละตึกเนี่ยเขาจะไม่บังกัน
อืม
เขาจะไม่บังกันหรือถ้าตึกไหนที่ถูกบังตึกนั้นจะอยู่สูงกว่าเช่นตึกนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นตึกสแตนดาร์ดอยู่ข้างหน้า
ตรงนี้ ค่ะ
แต่ตึก HSBC เนี่ยซึ่งอยู่ข้างหลังเลยแล้วจะถูกตึกของสแตนดาร์ดบังไว้ตึกข้างหลังก็เลยต้องสูงกว่า
อ๋อ อ๋อ สูงขึ้นมาอีก
เห็นไหม
นั่นสูงกว่า HSBC กับ DBS ก็ต้องสูงขึ้นไปอีกสิอาจารย์
ถูกต้องเห็นไหม
โอ้โห
นี่คือการวางตำแหน่งของฮวงจุ้ยเพราะคำว่าฮวงจุ้ยไม่ใช่การเก็บทรัพย์และ
ค่ะ
มันคือการหาทรัพย์มันคือการทำธุรกิจถ้าเราอยากทำธุรกิจที่ดีเราต้องมามองที่นี่เป็นจุดสำคัญทำไมสิงคโปร์ถึงเป็นเมืองท่าเมืองส่งออกเมืองที่มีธุรกิจดีอันดับต้นๆของโลกเลย
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราต้องมาไหว้ขอพรที่นี่หรือเปล่าอาจารย์
แน่นอนครับ
โอ้โห
อย่างที่บอกครับว่าที่นี่ก็มีองค์เทพเจ้าสำคัญอยู่หนึ่งองค์นะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นเทพเจ้าของการค้าขายก็คือไฉสีเอียะซึ่งเป็นไฉสีเอียะองค์ใหญ่มากๆใช่แน่นอนไหนๆเรามาถึงประเทศสิงคโปร์แล้ว
ซึ่งวันนี้อาจารย์จะพาเราไป โอ้โห ค่ะ
ขาดไม่ได้นะครับวันนี้เรามีหลายกิจกรรมกันเลยที่จะพากันไปก็จะมีร้านอาหารที่แบบอยู่ติดถนนแต่อาหารนี่ระดับภัตตาคารเลยนะ
ถามจริง
ใช่อยู่ติดถนนเลยริมถนนเลย
โอ้ จะต้องพาต่อไปนะมีอะไรอีกอาหารติดถนนแต่ภัตตาคารอะไรอีก
ใช่ ใช่แล้วก็จะ
มีวัดที่เราจะไปมูกันไปขอพรกัน
มีวัด ใช่ใช่
มีร้านอาหารมีไปขอพรเรื่องโชคลาภ
ใช่ ใช่
แล้วไปไหนอีก
มีไปหาเขาบอกว่าน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง เคยดูไพเรตเปล่าเขาบอกว่าน้ำพุแห่งความเยาว์วัยแต่นี่คือน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง
เคย โอ้โหเมื่อวานจะไปเจอน้ำตกมาวันนี้เจอน้ำพุ
ใช่ นะครับ
ต้องไปละ
แต่สิ่งหนึ่งที่มาสิงคโปร์แล้วขาดไม่ได้เลย
ข้าวมันไก่
บักกุเตด้วยครับ นะ
ไปหิวหิว
นี่คือสิ่งต่างๆที่เราจะพามาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์กันครับว่าที่นี่ทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นที่ที่ทำธุรกิจดีมากๆเราไปดูกัน
ค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
นี่เดี๋ยวจะพามาดูเขาบอกว่า อันเนี้ย เป็นน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง นะ น้ำพุตัวเนี้ยอยู่ใจกลางเลยแล้วเราจะเห็นว่า ทำไมน้ำพุตรงนี้ถึงอยู่ใจกลางดีกว่า
ค่ะ
เห็นไหมตอนนี้เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าจะมีตึก1ตึก2ตึก3ตึก4ซึ่ง4ตึกนี้เราจะเห็นตึกที่5อยู่ฝั่งตรงข้ามเราเห็นไหม
อันนี้ ค่ะ
ถามว่าทั้ง5ตึกเนี้ยจะอยู่ล้อมใจกลางของน้ำพุอันนี้
โอ้นี่อันนี้ตั้งแต่เคยเห็นนะอาจารย์ที่เป็น
ใช่ไหม
เขาถ่ายจากมุมล่างอ่ะแล้วเสยขึ้นมาเป็นวงกลมเหมือนเทวดาอาจารย์
ใช่
นี่ไง
นี่ ใช่ไหม
อุ้ยของจริงเป็นแบบนี้เองอะ
เห็นไหม นี่คือน้ำพุแห่งความมั่งคั่งเห็นไหม
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นน้ำพุแห่งความมั่งคั่งเหรอคะอาจารย์
เพราะว่ามันจะเป็นน้ำเขาบอกว่าน้ำคือโชคลาภอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเขาเลยบอกว่าในเมื่อตรงเนี้ยไม่อยู่ในโซนที่อยู่ใกล้ของอ่าวมารีนาเขาก็เลยสร้างน้ำพุอันเนี้ยขึ้นมานะก็เห็นไหมมันจะมีตึกอยู่1
ค่ะ
2 3 4 5
มีเลขด้วยอาจารย์ 1 2 3 4โอ้โหตึก5มันไกลจังอะ
นี่เหมือนอะไรเนี่ย1 2 3 4 5เห็นไหมเหมือนนิ้วมือเราแล้วอันนี้อยู่ตรงไหน
นิ้วมือ
อยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าความสำเร็จอยู่ในมือเราเขาบอกว่าน้ำพุตัวนี้ให้ขอพรโดยการที่เดินวนขวาไปจริงๆเขาให้จับด้วยนะแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังเพิ่งดีขึ้น
ได้ยังไง จับตรงนี้เหรอคะ อ๋อ
เราอย่าไปจับเลยนะแล้วก็เดินไป
แล้วอธิษฐานเหรอคะอาจารย์
แล้วก็อธิษฐานไปนะแล้วก็มองไปที่น้ำพุไปนะนั่นคือความเชื่อ นั่นคือความเชื่อที่เขาบอกกันมานะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จต้องตั้งจิตตั้งใจเหมือนเราวนขวาตรงวัดเลยอะอาจารย์
ใช่แต่เนี่ยเราวนรอบน้ำพุเห็นไหม
แต่เซอร์ไพรส์มากเลยว่ามันเหมือน เขาวางเหมือนนิ้วอะ
เห็นไหม เรามีตึกทั้งห้ามาล้อมรอบเราเลยเห็นไหม ลูดมือยังเมื่อกี้ที่บอกให้ลูดวนขวา
ยัง
นะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ นึกว่าจ้าจ๋าลูดไปแล้วไง
อย่าไปรูด
คือจริงๆแล้วล่ะเขาไม่ได้ให้ลูดข้างบน
อ่าค่ะ
เขาลงไปข้างล่าง
เขารูดทำเพื่ออะไรเหรออาจารย์
เขาลูดเพื่อจริงๆอ่ะเขาให้ไปรับพลังของน้ำข้างล่างคือนี่มันคือ
อ๋อ
ใจกลางสำคัญอย่างที่เธอบอกเนี่ยนี่คือนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง เห็นไหม
แสดงว่าคนที่มาตรงเนี้ย
เห็นไหมเนี่ยนิ้วโป้งมันจะถูกแยกออกไปอันเดียวเห็นไหม
เบอร์5
นิ้วโป้งแยกออกไปนี่นิ้วชี้
นี่เหมือนอย่างนี้เลยอาจารย์
ใช่นี่ไงนี่คือฝ่ามือฝ่ามืออรหันต์
ฝ่ามืออยู่เลย
เห็นไหม
พูดคนเดียว
แล้ วไอ้น้ำนี่อยู่ตรงกลางมือเห็นไหมเขาเรียกว่าจับความสำเร็จอยู่ที่มือเราเอง
อาจารย์แสดงว่าคนที่มาถึงตรงนี้ แล้วไม่ได้ลงไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำก็ถือว่ายังไม่ได้รับพลังแค่มาเห็นเฉยๆใช่ไหม
จริงๆอ่ะยืนตรงนี้ก็ได้น้ำแล้วเห็นไหมเห็นไหมน้ำพุพุ่งแล้วเห็นไหมรอบของเขามา
แต่จริงๆเขามีเคล็ดลับไง
ใช่
ว่าถ้าจะให้แบบรับพลังจากจุดรวมพลังจุดนี้นี่
นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ต้องลงไปข้างล่างนี่
เขาลงไปแล้วโอ้
โอ้เป็นไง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  มาเรากำลังจะเดินลงไปข้างล่าง
อุ้ย
จุดสำคัญเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นวงกลมถ้าเป็นตัวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นฮวงจุ้ยในตัวบ้านหรือที่เขาเรียกว่าตี่ลี่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นวงกลมบันไดวนอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
มันคือการหมุนของกระแสทรัพย์แต่ถ้ามันเป็นลานแจ้งเป็นตัวธุรกิจของตัวฮวงจุ้ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นวงกลมเมื่อกี้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
น้ำพุที่อยู่ใจกลางอ่ะสุดท้ายแล้ว ตรงนั้นคือวงเวียนนะที่เราจะเห็นรถทุกคันอ่ะวนรอบน้ำพุเหมือนกัน
วนรอบอย่างนี้เลยมันเหมือนความเคลื่อนไหวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่มันคือให้เคลื่อนไหวได้ตลอดไง อย่างเงี้ยก็คือจะเกิดความเคลื่อนไหวตลอด
โอ้โห เชื่อแล้วว่าสิงคโปร์นี่มันเป็นแหล่งของความแบบ
เขาวางฮวงจุ้ยทุกจุดเลยเห็นไหม
ฮวงจุ้ยจริงๆเลยอ่ะ
เนี่ยเราก็เข้ามาถึงตรงนี้ แล้วเข้าทางไหนเข้าทางนี้เหรอ
อย่างนี้
ช่วย นี่ไงโฟ
Three rounds.
โอเค
Okay. This way. Okay.
2 นาที มีเวลา2 นาที มา
อุ้ย
เป็นไงตอนนี้เรากำลังมาอยู่ ในโซนของที่มีกระแสน้ำ ของรับพลังของฮวงจุ้ยเมื่อกี้เรารับพลังฮวงจุ้ยของอ่าวมารีน่ามาแล้วตอนนี้เรากำลังมารับพลังของ
ค่ะ
ตัวตึกซันเทคนะครับน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง เห็นไหมครับ
อาจารย์ได้ยินเสียงเรากล้องไหม
ใช่มันจะสะท้อนเห็นไหมมันจะมีละอองน้ำที่วิ่งอยู่กับเราเขาบอกว่าให้เดินวนขวา
ค่ะ
นะแล้วเราจะได้รับพลังของกระแสน้ำอยากได้อะไรอยากขออะไรอยากให้ประสบความสำเร็จในปีนี้
อย่างนี้ ค่ะ
ที่นี่เลยครับเห็นไหม
เสียงอาจารย์ก้องมาก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้
รวยรวยเฮงเฮง
เสียง บอกต้องเฮงเฮงรวยรวย
ปังปัง
เป็นไงนี่คือน้ำพุ ใจความสำคัญเลยจับความสำเร็จเข้ามาเห็นไหมจับความสำเร็จเข้ามาโอ้อันนี้ใช้สองมือเลยนะอันนี้ใช้สองมือเลย
ว้าว
อ่ะ ไป เห็นไหม ดูมีความสุขนะ <laughs> ดูมีความสุข
โอ้โห
เป็นไงถ้าเรามองอยู่ตรงจุดเนี้ยเราจะเห็นเลยเห็นไหมว่าตึกทั้งห้าเนี่ยล้อมรอบเราอยู่
อาจารย์เราบ๊ายบายตรงนี้แล้ว อาจารย์ บ๊ายบา
นะโมนะโม
ย
ไป
โอ้ ใส่กระเป๋า
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.